บอล เชิญยิ้มโพสต์เศร้าถึงโรเบิร์ต ผมทำเต็มที่แล้ว แต่พี่ทิ้งผมไป แจ้งกำหนดการ หลังเหตุการณ์ช็อกวงการบันเทิง โรเบิร์ต สายควันตลกชื่อดังจากไปอย่างกระทันหัน ทำเอาคนใกล้ชิดและเพื่อนๆในวงการต่างช็อกตามๆกัน ขณะที่บอล เชิญยิ้มได้โพสต์การแจ้งข่าวการจากไปอย่างสงบของโรเบิร์ตแล้ว ล่าสุดบอล เชิญยิ้มได้โพสต์ถึงโรเบิร์ตว่าไม่รู้ว่าจะพูดอะไรและอย่างไร ผมทำให้พี่จนสุดความสามารถที่น้องคนนี้ทำได้ ผมไม่ได้ทิ้งพี่นะ แต่พี่ทิ้งผมไปแล้ว และขอให้พี่ไปสู่ภพภูมิที่ดีครับ 19 กันยายน วันที่พี่จากผมไป ผมทำเต็มที่แล้วครับ พี่ต้องรับรู้ได้ พี่อยู่ในความทรงจำผมตลอดไป ไปรอนะ โรเบิร์ต สายควันจากนั้นบอล เชิญยิ้มยังได้โพสต์ถึงกำหนดการในพิธีศพเบื้องต้น โดยจะมีพิธีในเวลา 4 โมงเย็นของวันที่ 20 กันยายน ที่วัดสุทธิสะอาดนิมิตใหม่ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ